ก็สาเหตุนะคะมันมีหลายๆสาเหตุนะคะที่ทำให้ผมที่ปลูกนะคะไม่ขึ้น ก็อันดับแรกเลยค่ะต้องดูเอาตั้งแต่ตอนเอาออกจากศีรษะเลยค่ะว่า graft นั้นเส้นผมนั้นได้รากมาด้วยหรือเปล่านะคะหลายๆที่เราทำ เอฟ ยู อี เนี่ยบางทีเราปั่นบางที่ไม่ได้ไปตรวจเช็ครากนะคะก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปั่นออกมารากไม่มีไม่ติดมาได้แต่เส้นเข้าไปปลูกยังไงก็คงไม่ไม่โตนะคะอันดับสองก็คือหลังจากที่ graft ออกมาจากตัวแล้วมีการแช่ graft หรือเปล่าการที่เราแช่ graft ด้วยน้ำยาพิเศษเนี่ยมันอาจจะทำให้อัตราการโตของผมดีขึ้นนะคะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเราวัดการเติบโตของ graft เราเชื่อว่าการที่ graft ออกนอกตัวนานมันจะทำให้โอกาสเติบโตลดลงเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วการทำผ่าตัดปลูกผมเราจะให้คนไข้พักระหว่างปลูกไม่นานนะคะเนื่องจากว่าเราก็ต้องรีบเพื่อเพื่อจะเอา graft ที่ออกจากตัวเนี่ยกลับเข้าไปให้เร็วที่สุดนะคะอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่สองอันดับที่สามค่อนข้างสำคัญค่ะคือเวลาปลูก graft เนี่ย การปลูก graft เนี่ยไม่ว่าจะใช้ implanter หรือใช้ forceps หลักๆคือเรายัด graft หรือเปล่ายัด graft ก็คือยัดเข้าไปปุ๊บรากจะงอเป็นตัว J อะไรประมาณนั้นนะคะก็คือถ้ามีมี graft ที่ยัดเยอะ รากมันจะได้มันมันจะได้รับ trauma ค่ะคือได้รับการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นโอกาสการเติบโตมันก็จะน้อยลงนะคะอันดับที่สี่ค่ะ ความร่วมมือของคนไข้ก็คือหลังทำไปแล้วเราต้องดูแล graft ให้ค่อนข้างดีที่สุดที่จะทำได้นะคะโดยเฉพาะในช่วงอาทิตย์แรกเพราะว่าอาทิตย์แรกเนี่ยถ้าเราไม่ได้ระวัง graft สมมติเราปลูกไป หนึ่งพัน graft เนี้ยค่ะก็สามารถหลุดได้ถ้าเราหัวเรากระทงกระแทกปลูก หนึ่งพัน graft หลุดหัวกระแทกเด้งหลุดออกมาหนึ่งร้อย graft ก็หายไปเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินใจว่าคนคนหนึ่งปลูกไม่ขึ้นมันมีปัจจัยมันมีสาเหตุร่วมกันหลายอย่างนะคะหนึ่งตั้งแต่เอาออกมาจาก graft และเอาเอาเอาตั้งแต่เอา graft ออกมาจากศีรษะแล้วนะคะมีการใช้น้ำยาแช่ graft หรือเปล่าอันดับสามคือการปลูกเป็นอย่างไรแล้วก็อันดับสี่ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากคนไข้นะคะก็เพราะฉะนั้นเวลาตรวจสอบว่าว่าผมปลูกไม่ขึ้นก็คือดูดูหลักๆคือสี่ประการนี้ค่ะ